สองคนเนี่ยที่เป็นลูกเนี่ยล้ำหน้าแม่แล้วนะ
บัวทอกบัวทอก
โบท็อก
อ้าว แล้วโบท็อกที่เองไปฉีดน่ะไม่ช่วยอะไรเองหรือยังไงฮะ
มึงก็ฉีดมึงก็ฉีด เออ
ฉีดมาแล้วแม่แต่ไม่รู้ไปถกที่ไหนอะดิ
ไปฉีดผิดที่แล้ว
แหม
ขยันโยนนะแม่กับลูกเนี่ย
นี่ ไปวันน่ะขอบวชให้แม่ก่อนเรื่องชีวิต คู่ชีวิตเนี่ยเอาไว้คิดที่หลังแต่วันนี้มีเรื่องสำคัญ แล้วก็อยากถามมานานแล้วด้วยแต่แม่ต้องสัญญานะ แม่ต้องบอกไพวันบอกความจริงด้วย
มีเรื่องอะไรเหรอลูก
คือว่า
อย่าถามยา
ไพวันอยากรู้ว่า พ่อไพวันชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแล้วเป็นใครครับแม่
ไอ้วัน
เมื่อถามถึงพ่อ
ผมอยากรู้
ถามถึงพ่อเหรอ
นั่นไงกูบอกแล้ว
กาวินผู้เป็นแม่โกรธ
ไพวัน
แม่
ทำไมต้องถามแบบนี้
ไพวันขอโทษ แม่อย่าโกรธไพวันนะ
ฟังคำพูดลูกหลาน
ไพวันขอโทษแม่
มาทาง กาวิน
ไพวันไม่ได้ตั้งใจ
แม่เลี้ยงให้อยู่ ให้กิน ทำไมไม่สิ้น สงสัย เรื่องถามถึงพ่อ ขอให้หยุด ต่อไป อย่าพูดเลยสักคำถ้าหากไม่หยุด
อย่าโกรธนะ
พูดยัง เสมือนเจ้าทำเรื่องใหญ่ แม่ก็เลี้ยงเจ้าเพียงพอ มาถามถึงพ่อ ทำไม
ไพวันขอโทษ ไพวันมีเหตุผลนะ
ไพวัน ทำไมต้องถามถึงพ่อด้วยล่ะลูก
แม่สงสารมันเถอะ
ถ้าหาก ลูกถาม ถึงพ่อ ลูกมันเป็นข้อ ที่ผิด ลูกจะจำไว้ ตลอดชีวิต แล้วลูกจะคิด สิไหม นี่แม่มาเก็บ ความลับ หรือแม่ บังคับคนเปลือง ถ้าถามเคือง ถามเคืองคงไม่ หมดเรื่องสงสัย ถ้าถามตบ ถามตบ แล้วเรื่อง จะจบอย่างไร แม่ แม่ไพวันขอโทษ
แม่
ไพวันขอโทษแม่ แม่อย่าโกรธไพวันนะ ไพวันขอโทษ ไพวันจะไม่ถามถึงเรื่องพ่ออีกแล้ว ไพวันขอโทษแม่
เจ็บไหมลูก
ไม่ไพวันไม่เจ็บครับแม่
แม่ขอโทษนะลูกนะ ตั้งแต่เล็กจนโต
ไพวันขอโทษนะแม่
แม่ไม่เคยตบตีเจ้าเลยสักนิด เป็นเพราะไอ้มือบ้านี่ใช่ไหม
แม่อย่าแม่ไม่เอาแม่ไม่เอาอย่า แม่เจ็บไหม มานั่งก่อนเร็ว เจ็บหรือเปล่าเนี่ยอย่านะแม่ อย่าทำร้ายตัวเองแบบนี้ ไพวันผิดเอง ไพวันไม่น่าถามเรื่องนี้เลย ทุกวันนี้ ไพวันดีใจแล้ว ที่ไพวันมีแม่ มีแม่คนเดียวที่เลี้ยงไพวันมา ถึงแม่ไพวันจะไม่มีพ่อเหมือนคนอื่นเขาไพวันก็อยู่ได้ แต่แค่ไพวันสงสัยก็แค่นั้นเองแต่ลูกสัญญา ลูกจะไม่ถามถึงเรื่องนี้อีกลูกสัญญาไม่อยากโกรธไพวันนะ
แม่ขอนะลูกนะ
อย่าทำร้ายตัวเองอีกนะ
ถ้าลูกรักแม่จริง อย่าถามถึงเรื่องพ่อ ให้แม่ได้ยินเด็ดขาดนะไพรวัน
ครับแม่ ผมสัญญา ผมจะไม่พูดถึงเรื่องพ่ออีกแม่อย่าโกรธไพวันนะ
จ้ะลูก
ไพวันขอโทษ แม่ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยอย่าเก็บมาคิด ถือว่า มันไม่เกิดขึ้นนะแต่วันนี้ไพวันกับไอ้รุ่งเพชรตั้งใจแล้ว
ครับแม่
แม่กาวินออกไปทำงาน เลี้ยงลูกตั้งแต่เล็กจนโตแม่ลำบากมามากแล้ววันนี้ ผมกับเพื่อน จะออกไปหางานทำในเมืองหลวง
ครับ
แล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงแม่บ้างแม่อยู่บ้านนะ
จะดีเหรอลูก
ทำกับข้าวรอไพวันเดี๋ยวผมจะกลับมา
มันอันตรายนะลูกนะอย่าไปเลย
ไพวันเอาตัวรอดได้ไปกับเพื่อนสองคนนะ แม่รออยู่บ้านแหละดีแล้ว
ถ้าอย่างนั้นรีบกลับมานะลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่
และสิ่งที่สำคัญที่สุดหากใครถามเจ้า ว่าเจ้าเป็นลูกของใครห้ามบอกคนอื่นเด็ดขาดว่าเป็นลูกของแม่กาวินนะลูกนะ
ได้ครับรออยู่บ้านเดี๋ยวกลับมากินข้าวเย็นด้วยกัน
ครับแม่
โอเคไหน
อย่าไปไหนนะแม่
ดูแลกันด้วยนะ
เดี๋ยวผมมานะไปก่อนนะแม่
ครับแม่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
โชคดีนะลูก
อะไร
เข้าเมืองเลยเข้าเมือง